สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งเพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี บอสโจพร้อมกับ เอฟ ซี เสียนนท์ และคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับ ผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นเคยนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่บ้านหัวช้าง อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็นที่ ยินดีกับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ที่ได้เดินทางมาให้กำลังใจ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา อย่าง อบอุ่นและหนาแน่นเช่นเคย นะครับและค่ำคืนนี้ก็ อย่าลืมอย่าพลาด เป็นอย่างมาก เพราะว่า เย็นนี้คือวันนี้ คณะสาวน้อยเพชรวงที่หนึ่งและวงที่สองจะทำการแสดงอยู่ที่ วัดบะโรงเรียนบ้านหนองคูตำบลจาน อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเพื่อทดแทน การแสดงในวันงานกฐิน ที่สามสิบคือวงสาวน้อยงดการแสดงแต่วันนี้ก็ เป็นวันแสดง ของ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงที่หนึ่งและวงที่สอง เป็นอย่างยิ่งใหญ่ มโหฬารสำหรับบอสโจจัดงานนี้เพื่อให้ลูกสาวโดยเฉพาะอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ถ้าใครไปไม่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดได้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็ฝากไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม